ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่กว่า แรงกว่าฮาตาริ
สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยคลับนะครับอยู่กับเจดาและก็พี่ส้มนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารนะครับมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยแล้วก็เยอะมากๆด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะก็มีข่าวคราวเรื่องอาหารด้วยแล้วก็ร้านอาหารเก๋ๆต่างๆนะคะไปพาไปชิมด้วยนะคะ
ใช่ ครับผมแล้วก็เบรกสุดท้ายจะมีการทำอาหารแบบสดๆด้วยนะครับยังไงติดตามกันให้ดีแล้วกันแต่ว่าช่องทางการติดตามของพวกเราครับพี่
อ่า ค่ะ ค่ะตอนนี้ของเราเปลี่ยนเป็นช่อง CTS 111 เชิญยิ้มทีวีนะคะ
ครับ
ทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็นค่ะ
ใช่นะครับถ้าเป็นรีรันนะครับก็วันพฤหัสนะครับ8โมงถึง9โมงเช้านะครับแล้วก็วันอาทิตย์อีกรอบหนึ่งนะครับก็คือบ่าย2ถึงบ่าย3นั่นเอง
อืม
สำหรับวันนี้1ชั่วโมงเต็มๆนะครับเราต้องมาเกริ่นๆกันก่อนดีกว่านะว่าเรื่องของการเป็นสมาชิกของ
ค่ะ อ่า
รายการอร่อยคลับของเรานะฮะเพื่อที่จะมีส่วนร่วมในการเล่นเกม
ใช่
ทาง Facebook นะครับเข้าไปกดไลค์แค่นั้นก็เป็นสมาชิกกันได้เลยนะครับทาง
อืม
facebook.com/foodplanettv นั่นเอง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เนี่ยเราจะมี gift voucher มาแจกกันด้วย
อ้าวเป็นของร้านอาหารเก๋ๆ
ใช่ครับนี่ครับให้ดูก่อนให้ดูก่อนนี่ชื่อร้านว่า
ชื่อร้าน
Little Hong Kong นั่นเองนะครับ
เออ
ร้านนี้หลายๆคนอาจจะคุ้นหูกันดีนะครับเพราะว่าเป็นของเวฟนะครับ
อ่า ของน้องเวฟนะคะอืม
ใช่ที่เป็นพิธีกรนะครับแล้วก็ยังเป็นดาราด้วยเล่นหนังนะครับเป็นนักร้องอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นหน้าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับวันนี้เราจะมีมาแจกกันยังไงติดตามรายละเอียดได้ทาง
อืมค่ะ อ่า ทำหลายอย่าง
Facebook ของ Food Planet TV ได้เลยนะครับ
ค่ะอ่าฮะ
พูดกันขนาดนี้แล้วครับ
อ้าว
เราก็ต้องมาพูดถึงอาหารจีนกันหน่อยดีกว่าครับพี่ส้มครับ
อ่า อาหารจีนเนี่ยนะเดี๋ยวก่อนนะถ้าอาหารไทยเนี่ยเราก็จะมีเป็นภาคๆเนาะอาหารไทยภาคเหนือ
ใช่
ภาคกลางภาคใต้นะคะมันก็จะมีเป็นภาคอาหารจีนพี่ก็ว่าก็น่ามันก็จะแบ่งเหมือนกันอาจจะมีจีนปักกิ่งจีนไหหลำจีนฮกเกี้ยนจีนแคะ
ภาคใต้ ภาคกลาง ครับ ใช่ใช่ใช่
มันหลายจีนมากเลยแต่ให้พี่อธิบายเนี่ยคงไม่ดีเท่าเจ้าของร้านว่าไหม
ใช่นะครับวันนี้เราจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะไปดู
อ่า อ่า
VTR ตัวนี้กันนะครับ
อ่า
อย่างอาหารฮกเกี้ยนครับเขาบอกว่าจะเป็นอาหารจีนนะครับที่เด่นในการใช้น้ำซุปนะครับอย่างอาหารที่มีชื่อเสียงผมเคยไปลองมาแล้วพี่
อืม อืม อืมเป็นไง
ก็คือพระกระโดดกำแพง
ราคาสูงด้วยนะแล้วก็ราคาสูงนะเออ
เคยลองครั้งหนึ่ง ใช่ครับพี่ก็เป็นน้ำซุปที่แบบว่าเขามีพวกยาจีนอะไรอยู่ในนั้นเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีไหหลำอย่างที่เมื่อกี้พี่พูดไป
เออ อ่า จ้าจ้า
นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเต้าเจี้ยวถั่วเหลืองถั่วดำนะครับอาหารที่ขึ้นชื่อก็คือขนมจีนไหหลำ
อืม ของคนไทยนี่น่าจะคุ้นกับปักกิ่งนะ
อืม
ปักกิ่งเนี่ยก็จะเน้นเป็นที่ทอดนิ่มนวลก็คืออาหารที่มีไขมันค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าปักกิ่งอากาศค่อนข้างเย็นอือหือ
อ๋อครับผมสัวเถาครับสัวเถาก็จะเป็นพวกตุ๋นหรือเคี่ยวให้เปื่อย
มี อืม อืม
ครับผมแล้วก็มีซานตง
เออ
โอ้ซานตงนี่ชื่อเท่มากเลยครับพี่
ใช่คือมันก็แบ่งเป็นภาคๆเยอะมากแต่ถ้าเราอธิบายเองเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพเท่ากับน้องเวฟเขาอธิบายนะเออ
ใช่ ครับผมเพราะฉะนั้นผมว่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักเพิ่มเติมดีกว่านะครับกับหนุ่มคนนี้นะครับเวฟนั่นเองที่เขาบอกว่าเป็นอาหารเซี่ยงไฮ้นะครับ
เออ
เป็นยังไงผมว่าส่งเต้ยไปพิสูจน์ด้วยตาด้วยปากตัวเองด้วยลิ้นตัวเองเลยนะครับ
อืม เราไม่ได้ไปอีกแล้วว่า
ถูกต้องแต่ไม่เป็นไรเขาเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะ
อ๋อ เออ
เพราะฉะนั้นไปดู VTR ตัวนี้กันเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอร่อยชัวร์ทัวร์ทั่วไทยวันนี้นะครับเต้ยขอพาคุณผู้ชมนะครับผมไปรับประทานอาหารที่ฮ่องกงนะครับแต่ต้องบินไปเหรอไม่จำเป็นต้องบินไปครับคุณผู้ชมมาที่พระราม 9นะครับผมที่ร้าน Little Hong Kong นั่นเองชื่ออาจจะดูเล็กแต่ว่าคุณภาพไม่เล็กตามชื่อแน่นอนและที่สำคัญนะครับนี่คือสาขาที่ 2 แล้ว สาขาแม่นะครับผมอยู่ที่นราธิวาสนะครับพระราม 3นั่นเองนะครับผมและนี่นะครับผมคือสาขาที่ 2 ที่เราวันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักเจ้าของร้าน ซึ่งเจ้าของร้านเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของผมเองเขาชื่อเวฟคูเป่ยจงนั่นเองนะครับข้างในจะเป็นยังไงอาหารจะน่ารับประทานขนาดไหนตามเต้ยเข้ามาข้างในเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
เอ้า เฮ้ยเวฟ
<laughs> เมื่อกี้เห็น
นี่ครับคุณผู้ชมนี่คือเรียกว่าเหมือนแฟนแล้วตอนนี้อยู่ด้วยกันมาตลอดเลยนะฮะเพื่อนซี
ครับ เฮ้ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ เอ้ยเวฟแล้วทำไมวันนี้แต่งตัวเป็นอย่างเงี้ย
คือรู้ว่าเพื่อนจะมาฮะก็เลยตั้งใจทำอาหารอร่อยๆให้กินกันครับ
ตั้งใจทำอาหารไว้เลยเหรอโอ้ถึงขั้นเอาเมนูออกมารอรับ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับต้อนรับลูกค้าเลยนะค้รับพร้อมที่จะเปิด
โอ <laughs> การที่เวฟออกมารับเราจนถึงข้างนอกเนี่ย
<laughs> ครับ
แต่ว่านายจะต้องเตรียมอาหารมาให้เราแล้วล่ะสิเฮ้
แน่นอนอยู่แล้วนะฮะต้องเตรียมอาหารที่แบบเด็ดๆแล้วก็แบบอร่อยเหมือนฮ่องกงเลยฮะ
ย อร่อยไม่ธรรมดาอย่างนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอพาคุณผู้ชมนะครับเข้าไปสำรวจข้างในกันดีกว่าครับไปไหม
ครับ มา
ไป
เชิญเลยครับ
เชิญครับ
เอ้ยไม่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ประตูใหญ่นะ
อ๋อ โอเค ไม่แก้นี่แย่เลย อ้าวครูไปจอง
เฮ้ย
<laughs> วันนี้เราได้รับเกียรติมาอยู่ในห้อง
ครับ
VIP ที่นี่เลยอ่ะ
ครับ
เอาล่ะวันนี้เวฟช่วย พูดถึงความเป็นมาของ Little Hong Kong ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบได้ไหมว่าแบบที่นี่มีความเป็นมายังไงกว่าจะมาเป็น
ครับ
Little Hong Kong จริงๆที่เนี่ย
ครับที่จริงแล้วเนี่ยในกรุงเทพหรือว่าที่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีร้านแบบฝีมือของคุณแม่ที่แบบทำทุกอย่างเพื่อสุขภาพ
โอ้โห
ดีต่อสุขภาพคือนึกถึงง่ายๆเลยคุณแม่ทำอาหารทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องนึกถึงลูก
ภาพ
สุขภาพของลูกเนี่ยกินแล้วเป็นไงบ้างตั้งแต่ขั้นตอนในการเลือกผักเข้าไปตลาดเนี่ยคุณแม่ก็จะโอ๊ยอันนี้ไม่ได้ช้ำนิดนึงไม่เอาอันนี้คือใช่
อันนี้ต้องสดจริงอันนี้สะอาดจริงหรือเปล่า
ทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างนี้เขาใส่ใจทุกรายละเอียดอย่างที่บอกไป
พูดถึงบรรยากาศของร้านก่อนได้ไหม
ครับ
พอดีว่าตะกี้เราได้คุยกับเวฟไปว่าเนี่ยมันคือการตกแต่งยุค 60 หรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
คือมันคือยังไงเหรอคือแบบเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราเหมือนเจ้าพ่อเลยนะ
คอนเซปต์ของร้านเนี่ยฮะคือพอผมคิดถึงว่าร้านอาหารจีนการออกแบบเนี่ยส่วนมากร้านอาหารจีนพอหลับตาเรานึกถึงว่าไม้สวยๆโอ๊กทุกอย่างมันก็จะดูแบบ ผู้ใหญ่ขึ้น
ใช่ไหม
นะทุกอย่างมันต้องเป็นผู้ใหญ่เขาจะไม่มีสีสันแบบสดจัดจ้านประมาณนี้อย่างเงี้ย
ผมชอบ feel ที่แบบได้ยินคำว่าโรงเตี๊ยมอะไรอย่างเงี้ยว่าใช่ป่ะใช่ป่ะมันจะมีแบบ
ครับใช่ใช่
feel นี้นิดนึงนะ
ใช่เพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยเราก็จะมีความเป็นที่ว่าแบบเอาความเป็นยุควินเทจแล้วก็เอาความเป็นวัยรุ่นที่ใช้กล้าใช้สีนะฮะ
อืม อืม
มาผสมผสานเข้าไปบนที่ผนังของเราโคมไฟโครงนกทุกโครงนกก็จะมีดอกโบตัน
อ๋อ อ๋อเป็นคอนเซปต์นะ
รวมกระทั่ง จานชามของลูกค้าคือหมายความว่าลูกค้ามากินข้าวที่นี่ก็สามารถมีโชคที่ดี
ครับ ครับ อ๋อ
นำโชคแล้วก็ถ้วยชาทุกอย่างเลยฮะ
ถ้วยชามก็ยังเป็นนี่เลยขนาดฝาก็ยังมีด้วยนะครับที่รองก็ยังเป็นด้วยนะฮะ
ครับ ครับทุกอย่างคือนำความร่ำรวยให้กับลูกค้าของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออ อ๋อเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะเอาล่ะเวฟโอ้โหรู้ลึกรู้จริงสมกับเป็นเจ้าของร้านขนาดนี้นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ถึงช่วงเวลาขอชิมแล้วล่ะเวฟ
ใช่ครับ ครับ ครับผมได้เลยครับ
จะอร่อยขนาดไหนขอให้เวฟเป็นคนแนะนำเลยได้ไหม
อันนี้เลยฮะห่านย่างฮ่องกงนะฮะคือวันหนึ่งเราจะตั้งไว้6ตัวเท่านั้นเองการที่เตรียมห่านย่างเนี่ยต้องใช้ขั้นตอน18ชั่วโมงในการเตรียมนะ
ห่านย่างนะฮะ 18 ชั่วโมงกว่าจะได้แค่เนี้ย
ใช่ใช่
โอ้โห
มันไม่ได้ง่ายๆนะฮะคือทุกขั้นตอนมันต้องพิถีพิถันครับ
อย่างจานที่สองนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือบะหมี่กุ้งลายเสือผัดซอส XO นะฮะ
ฮะ
ครับ อ่ะให้ลองชิมนะครับคือเราพูดถึงซอส XO ก่อนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับซอส XO นะฮะ
ซอส XO คืออะไรอ่ะ
ซอส XO คือที่จริงแล้วเป็นน้ำพริกที่ขึ้นชื่อที่สุดของฮ่องกงเป็นน้ำพริกที่แพงที่สุดเขาก็เลยเปรียบเสมือนว่าเหมือนเหล้า XO ที่จริงมันไม่มีส่วนผสมของเหล้าเลยนอกเหนือจากกุ้งกุ้งเนี่ยเราใช้เหมือนที่ประเทศไทยเนื่องจากว่าความสดนะฮะเรื่องความสดนะครับ
อืม ครับ มันได้สดกว่าเนอะ
ใช่ สดกว่าเราจะไม่ต้องแบบแช่แข็ง frozen แล้วก็นั่งเรือมามันจะใช้เวลานานนะฮะอันนี้เราใช้สดๆเลยฮะ
อืม โอ้นี่อร่อยมากเลยเวฟ
จากตลาดเลย
เส้นบะหมี่มันนุ่มแล้วก็ซอสมันอร่อยมากด้วยครับคุณผู้ชม เออเอาไหม
<laughs> เอาเลยครับ เห็นน้องกินแล้วดีใจนะ
อืมขอบคุณมากเลยพี่ให้
ครับ
เอามาที่ หรอครับมาที่จานที่สามบ้างดีกว่าช่วยแนะนำหน่อยต่อไปควรเป็นอะไรดีครับ
ครับ ผมว่าเอาเป็นกินผักๆละกันนะฮะเมื่อกี้ที่บอกไปนะครับว่ามะเขือยาวหมูสับในหม้อดินคอนเซปต์ของร้านเราเนี่ยเราเน้นฝีมือของคุณแม่คือถึงแม้ว่ารสชาติฮ่องกงก็จริงนะฮะแต่ว่าเราเน้นฝีมือของคุณแม่เพราะฉะนั้นคือ healthy นะฮะแม่ก็จะยกเลิกปลาเค็ม
ไม่เอามันกินเยอะเดี๋ยวมันเป็นมะเร็งนะลูก
ใช่เพราะฉะนั้นเขาก็จะเอาซอสเครื่องปรุงต่างๆทำให้มันอร่อยเพื่อลูกยอมรับประทานผักที่มีคุณภาพ
อืม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นมาลองชิมครับ
อืมจริงๆนี่คือผักใช่ไหม
ใช่อันนี้คือ มะเขือยาวครับ
ขอบอกนะครับเต้ยเป็นคนกินผักยากมากแต่นี่คือกินไปปุ๊บกรุบกรอบเฮ้ยอร่อยนุ่มนิ่มใช้ได้เลยอ่ะอืม
มะเขือยาว ครับ ครับ อันนี้เอามายกมาทั้งถ้วยเลย
อืม
อันนี้คือโจ๊กหมูสับไข่เยี่ยวม้านะครับ
ครับ
ในการเคี่ยวนะฮะเราต้องใช้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงในการเคี่ยวโจ๊กนี้ฮะ
อืม
คือเราใช้ข้าวหอมมะลิไทยและข้าวหอมญี่ปุ่นและมามีข้าวออสเตรเลียนะฮะผสมกัน3ชนิดมาคั่วและสามารถกินกับปลาท่องโกหรือว่า
อืม ฮะ
กับถั่วหรือว่าขิงก็ได้ฮะอันนี้ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อมีแบบ เครื่องเคียงข้างๆนะ อืม
อ่ะ
มาอีกอย่างหนึ่งแล้วกันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นซาลาเปาไส้ลาวาแบบกรอบนะครับความพิเศษของซาลาเปาไส้ไหลลาวาของเราเนี่ยฮะก็คือเริ่มตั้งแต่ส่วนผสมแป้งแป้งนี่นะฮะเราใช้แป้งนำเข้าจากฮ่องกงเท่านั้นเองนะฮะแป้ง3ชนิดด้วยกันในการผสม
โอ้ อืม อือหือ โอ้ยไม่พุ่งไม่พุ่งกัดดี
คืออันนี้น่าจะวางไว้สักพักหนึ่งเย็นแล้วฮะใช่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมข้างในนี้คืออะไรบ้างเหรอเวฟ
อันนี้ที่จริงแล้วฮะเรามีไส้ส่วนผสมอย่างที่บอกไปมีไส้ครีมมีเนยสดแล้วก็มีไข่เค็มอยู่ข้างในด้วยฮะใช่
แต่ว่าอร่อยมากแล้วก็คุ้มค่าสมราคาจริงๆพูดถึงราคานิดนึงเพราะว่า
ครับ
คนดูทั้งโต๊ะเนี้ย ถ้าสมมุติว่าคิดจากภายนอกเอานะ
ครับ
มาเหมือนไม่ต้องบินไปที่ฮ่องกงแล้วมากินที่นี่เราได้กินอาหารอย่างเงี้ยผมคิดในใจตีไปเลยแบบ
ครับ
4,000 5,000 แน่ๆเลยแบบ
โอ้โหอันนั้นก็เวอร์ไปเวอร์ไปไม่ขนาดนั้นไม่
มันไม่ถึงแค่นั้นเหรอ มันประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย
คือกิน ไม่เกิน1,000อะฮะง่ายๆเลยคือ
เฮ้ยบ้าน่ะ
อาหารที่นี่เนี่ยฮะเราไม่ได้แบบไม่อยากให้แบบเป็นเหมือนโรงแรมคือถึงแม้ว่าคุณภาพทุกอย่างเนี่ยฮะเราพยายามคุมให้แบบมันดีเหมือนโรงแรม5ดาวอย่างนี้แต่ว่าเราอยากให้ราคาที่เป็นแบบทุกคนทานได้ง่ายๆอย่างโจ๊กเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่59
อืม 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 อืม
บาท69 บาทต่อถ้วยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม วัยรุ่นมากินก็ได้ผู้ใหญ่มากินก็ได้มากินกับเพื่อน3คนในราคาไม่ถึงพันได้ถึงขนาดนี้ผมว่าสุดยอดและคุ้มมากเลยนะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เอาล่ะเวฟครับยังไงช่วยฝากทิ้งท้ายร้าน Little Hong Kong ให้กับคุณผู้ชมตอนนี้หน่อยละกันนะครับว่าสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ไหนแล้วจะมาที่นี่มายังไงบ้างมีกี่ร้านมีที่ไหนบ้าง
ครับ ครับ ครับผม
เชิญเลยครับ
ก็ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมด้วยละกันนะครับผมร้าน Little Hong Kong นะครับเป็น ร้านอาหารฮ่องกงง่ายๆเลยว่าคุณไม่ต้องบินไปถึงฮ่องกงคุณมาลองชิมอาหารฮ่องกงที่นี่นะฮะ ถ้าสมมติว่า ถูกใจหรือไม่ถูกใจยังไงก็บอกผมด้วยละกันนะครับผมพร้อมที่จะปรับปรุงเสมอนะครับ
อ๋อมีที่ไหนบ้าง
ครับตอนนี้มี2สาขานะครับสาขาแรกอยู่ตรงสาธุบัณฑิตซอย19หรือว่านาราธิวาสซอย24นะครับตามหน้าจอนี้เลยนะฮะก็จะมีเบอร์โทรลูกค้าคนที่สนใจที่สาขาพระราม3นี่นะฮะใกล้ๆแถวบ้านอย่างนี้ก็สามารถติดต่อเบอร์นี้ได้หรือว่ามาที่พระราม9นะครับตรงนี้เลยนะครับผมตามหน้าจอนี้เลยนะฮะก็จะมีเบอร์โทรของเราแล้วก็สามารถโทรมาจองก่อนได้นะครับ
ครับ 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 ได้ข่าวว่า Delivery ได้ด้วย
ใช่ครับมี
อ๋อดีเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากรับประทานอาหารจีนแต่สมมุติว่าตอนนี้รถติดมาไม่ได้อย่างนี้โทรสั่งได
Delivery ฮะ ใช่ครับ ครับ ใช่โทร้สั่งได้แล้วก็ถ้าสมมติว่ามาที่สาขาแรกเนี่ยผมจะแนะนำว่าโทรจองไว้ก่อนเพราะว่าคนจะค่อนข้างเยอะที่นู่นฮะ
คนแน่นมากเลยนะ
เพราะว่าเปิดมา2ปีแล้วลูกค้าจะค่อนข้างจะแน่นโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็จะอยากให้จองไว้ก่อนจะดีกว่าครับ
ทางด้านโซเชียลเน็ตเวิร์กล่ะครับผมสามารถติดตามได้ทางอะไรบ้าง
โอเคครับโซเชียลเน็ตเวิร์กของเรานะครับเรามี IG นะฮะ Little Hong Kong นะครับหรือว่า Facebook นะครับผมฮ่องกง SFC นะครับตามหน้าจอนี้เลยครับ
โอเคครับผมยังไงวันนี้ขอบคุณเวฟครูเป่ยจงมากเลยวันนี้ขอบคุณมากจริงๆเพื่อนรักขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณเต้ยมากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือช่วงอร่อยชัวร์ทัวร์ทั่วไทยนั่นเองนะครับวันนี้เต้ยพาคุณผู้ชมนะครับได้มารับประทานอาหารของนายเวฟครูไปจงเพื่อนรักผมเองฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมมี 2 สาขาแล้วนะครับผมกับ Little Hong Kong นะครับอย่าลืมไป follow Instagram ด้วยแล้วกันนะเอาล่ะเจไดพี่ส้มตอนนี้หมดหน้าที่ของเต้ยแล้วถึงเวลาที่เต้ยขอส่งหน้าที่ของเต้ยย้อนมาให้พวกคุณที่สตูดิโอกันแล้วนะครับผมยังไงวันนี้เต้ยขอไปก่อนแล้วกันครับโชคดีครับไปกินข้างในก่อนแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ안녕하세요บ๊ายบายเซมากุเตะ บ๊ายบาย
โหอาหารน่าทานทุกอย่างเลยอะคราวหน้าไปกันมะ
ได้เลยพี่ตอนนี้ก็ส่งเต้ยธโนไทยไปลุยก่อนไปปูทางก่อนนะครับ
โอ้โห อ่า
เพราะว่าทางหน้าแบบตี๋ๆจีนๆอยู่แล้ว
ค่ะ อ่าเหมาะ
ก็ชอบอาหารจีนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนอาจจะอยากรู้นะครับว่าสำหรับ Little Hong Kong อันนี้เนี่ยร้านอยู่ที่ไหนนะครับนี่ผมมีมาบอกกันด้วย
อืมอยู่ตรงไหน
อย่างสาขาที่1นะครับ อยู่ที่โครงการนาราเพสนั่นเองนะครับ อยู่ตรงซอยสาธุประดิษฐ์
อืม
19 ครับผมตรงนั้นเนี่ยก็ถ้าเอาง่ายๆเลยนะ
อืม ค่ะ
จะอยู่ด้านหลังเซ็นทรัลพระราม 3
เซ็นทรัลพระรามสามโอเคไปง่าย
ใช่ครับหรือว่าสาขา 2 ครับสาขา
ค่ะ
2 นี่ก็จะอยู่ที่โครงการเดอะช็อปนะครับ ตรงแกรนด์พระราม 9 นั่นเอง อยู่ติดกับคอนโดเบลเลยพี่
ค่ะ อืมใกล้อีกเช่นเดียวกันหาง่ายอ่าฮะ
ตรงนั้นเลย ใช่ ครับผมก็สามารถแวะไปได้
นะคะมีสองสาขา
ครับผมถูกต้องนะครับ
ค่ะลิตเติ้ลฮ่องกง
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเรามี gift voucher มาแจกกันด้วยนะครับ เข้าไปดูกันได้ว่าคำถามของเราที่จะร่วมสนุกเนี่ย
อืม
อยู่ใน Facebook ของ Food Planet TV ด้วย
ฟู้ดแพลเน็ตค่ะอ่าฮะ
นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันนะ
ค่ะอ่าฮะ
ช่วงหน้าครับยังมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอีกเพียบเลย
ใช่ไปรอดูกัน
ครับผม